เนเน่ตอบชัดสัมพันธ์รักไบร์ทหลังถูกจับตาแชร์สตอรี่เศร้า ดูเหมือนนักร้องสาวเนเน่พรณพันธ์ตั้งแต่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ก็ดูเหมือนจะได้เห็นความสดใสมากขึ้น ไปไหนมาไหนด้วยกันเปิดเผยไม่หลบซ่อน แต่พักหลังที่เห็นแชร์สตอรี่ไอจีเศร้าๆ จนทำแฟนคลับเป็นห่วงโดนจับตาความสัมพันธ์ เนเน่ยืนยันว่าแค่อยู่ในโหมดอินกับผลงานเพลงของตัวเอง ไม่เกี่ยวกับความรักส่วนตัวงานคืองาน ส่วนตัวไม่ค่อยได้แชร์ได้คุยเรื่องงานกับฝ่ายชาย เพราะโดยส่วนใหญ่จะตัดสินใจด้วยตัวเองค่อนข้างมาก และตอนนี้เนเน่ได้หมดสัญญากับค่ายที่ประเทศจีนแล้ว พร้อมจะกลับลุยงานที่เมืองไทยเต็มตัว